นางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีได้พานางสาวเอนามสมมุติผู้เสียหายอายุ สิบหก ปีพร้อมด้วยผู้ปกครองเข้าร้องเรียนต่อพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานกรณีนางสาวเอถูกล่อลวงให้เดินทางไปยังประเทศเมียนมาและถูกบังคับให้ค้าประเวณีก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือและพากลับมายังประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยในเวลาต่อมาโดยขอให้สืบสวนติดตามและดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้ายที่หลอกลวงนางสาวเอตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้นจากกรณีดังกล่าวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการสพดสตรและสพดสตรตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และสภ.กระสังเร่งสืบสวนติดตามคดีนี้อย่างเร่งด่วนโดยได้ประสานความร่วมมือไปยังกองกำลังทหารประเทศเมียนมาเพื่อช่วยตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวจนทราบว่าขบวนดังกล่าวนั้นได้ร่วมกันกระทำความผิดโดยแบ่งหน้าที่กันทำเริ่มต้นจากการที่หลอกลวงเหยื่อให้มีความต้องการเดินทางไปทำงานนำพาลักลอบเข้าแดนไปยังประเทศเมียนมาและถูกบังคับให้ค้าประเวณีในที่สุดเจ้าที่สามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนสามรายประกอบด้วยนางสาวณัฐิตาหรือออมอายุ ยี่สิบเก้า ปีนายอาลูผะหรือวัยอายุ สี่สิบสี่ ปีและนางสาวสุภัตตาหรือกิ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าหลังจากที่ได้มีการร้องเรียนจากมูลนิธิปวีณาและสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสพดสตรร่วมกับสหวิชาชีพในการสอบถามข้อมูลจากเหยื่อและรวบรวมพยานหลักฐานในการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดในขบวนการดังกล่าวจนสามารถระบุตัวผู้ต้องหาได้ครบทั้งคนหลอกชักชวนเหยื่อคนลักลอบพาข้ามแดนและเจ้าของร้านคนไทยในประเทศเมียนมาที่อยู่รับตัวเหยื่อปลายทางโดยใช้เวลาเพียงสองสัปดาห์ในการสืบสวนและติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด